สวัสดีครับ ผมนายอดิศัย นิจสุข รหัสนิสิต 66140281 นะครับ วันนี้จะมารีวิวแอปพลิเคชัน Strava ครับ แอป Strava คืออะไรนะครับ แอป Strava เป็นแอปพลิเคชันสำหรับติดตามกิจกรรมการออกกำลังกาย เช่น การวิ่ง ปั่นจักรยาน เดิน ว่ายน้ำ ฟิตเนส และกิจกรรมอื่น ๆ โดยใช้ข้อมูลจาก GPS เพื่อวัดระยะทาง ความเร็ว เวลา และเส้นทางการออกกำลังกาย สาระสำคัญของแอป Strava นะครับ 1 อย่างแรกเลยคือการบันทึกกิจกรรมหรือ Activity Tracking ใช้ GPS ติดตามเส้นทาง ระยะทาง เวลา และความเร็ว หรือแคลอรี่ที่เผาผลาญ รองรับอุปกรณ์สวมใส่เช่น Garmin Apple Watch Fitbit และอื่นๆนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์ข้อมูล Performance Analysis แสดงสถิติ การออกกำลังกายอย่างละเอียด เช่น เพจเฉลี่ย ความสูงสะสม ความเปรียบเทียบผลกิจกรรมก่อนหน้าเพื่อดูพัฒนาการของตนเอง 3. Feature Social Community นะครับ ผู้ใช้สามารถกดไลค์แสดงความคิดเห็นและติดตามเพื่อน สร้างแรงจูงใจในการเคลื่อนไหวของผู้อื่น ชวนผู้อื่นให้มีแรงจูงใจในการออกมาออกกำลังกายนะครับ 4. การแข่งขันและเป้าหมาย Challenge and Goal มีภารกิจรายเดือน เช่นวิ่งให้ครบระยะหรือปั่นให้ครบระยะที่กำหนด สามารถตั้งเป้าหมายส่วนตัวเพื่อพัฒนาตนเองได้อย่างต่อเนื่อง 5. แผนที่และเส้นทาง Route and Segment นะครับ แสดงให้เห็นเส้นทางที่เคยใช้และแนะนำเส้นทางยอดนิยมที่มีผู้คนวิ่งจำนวนมาก มี segment ให้แข่งกับผู้อื่น โดยใช้เส้นทางเดียวกัน สุดท้ายนะครับ เป็นเวอร์ชันพรีเมียมนะครับ Strava Premium เพิ่มฟีเจอร์การวิเคราะห์เชิงลึก เช่น Heart Rate Zone Power Analysis มีแผนกฝึกซ้อมส่วนตัวและสถิติรายสัปดาห์ ประโยชน์ของ Strava นะครับ ช่วยติดตามความก้าวหน้าในการออกกำลังกาย สร้างแรงบันดาลใจจากเพื่อนหรือชุมชนออนไลน์ ใช้วิเคราะห์ประสิทธิภาพฝึกซ้อมอย่างมืออาชีพ ส่งเสริมสุขภาพกายและจิตใจผ่านกิจกรรมที่มีเป้าหมาย